สวัสดีครับน้องๆ ต่อไปพบกับพี่ริง พี่ริงจะพาน้องพบกับเรื่อง ขนมบ้านคุณย่า ฝึกอ่านกันเลยครับ มะพร้าว มะพร้าวใช้ทำขนม ลังถึง ลังถึงใช้นึ่งขนม ใบตอง ใบตองใช้ห่อขนม ขนมห่อในใบตอง นึ่งในลังถึง คุณย่าชอบทำขนมไทย หลานๆทุกคนดีใจ รอคอยด้วยความตั้งใจ อยากกินขนมฝีมือคุณย่า ขนมหวานมีคุณค่า ทำจากของที่มาจากสวนริมท่าน้ำ กะทิสีขาวใส่ในขนม ได้จากลูกมะพร้าวลูกใหญ่ ในครัวมีรังถึงนึ่งขนม ขวัญฟุ้งลอยมาตามลม ข้าวต้มมัดและขนมฟักทอง สีขนมน่ากินน่าลิ้มลอง กลิ่นหอมใบตองและใบเตย น้องๆมีความตั้งใจที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอให้น้องๆฝึกอ่านทุกวัน จะทำให้น้องๆอ่านได้คล่องยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ